สวัสดีค่ะ อย่าตกใจกันนะคะ ถ้าเราโล้นแบบนี้ยังไม่โล้นเนาะ ก็วันนี้ก็จะมา บอกวิธีการล้างหน้าของบิวนะคะ อีกครั้งหนึ่งให้สะอาดนะคะ ว่าต้องล้างกี่รอบอะไรยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ต้องใช้สำลีที่สะอาดนะคะ
ต้องเป็นสำลีสำหรับเช็ดเครื่องสำอางโดยเฉพาะแล้วมันจะสะอาดกว่าสำลีที่เอาไว้เช็ดแผลหรือไม่ก็เขาทำเป็นแผ่นอย่างเงี้ยมันจะทำให้เช็ดหน้าได้เข้ากับหน้ามากกว่านะคะพูดเรื่องมันเนี้ยไม่เป็นไรส่วน
ที่ล้างหน้าเนี่ยเหมือนเดิมเลย ของไบเฟียสต้านะคะ อันนี้คือดีมากๆ ก็คือเคยรีวิวมันเป็นครีม
แล้วนะคะ cleansing serum นะคะคือเป็นน้ำอย่างเงี้ยก็คือไม่ใช่โทนเนอร์นะทุกคนอย่าแบบตกใจเอ๊ะโทนเนอร์หรือเปล่าไม่ใช่ค่ะมันคือเป็นน้ำนะคะเป็นเซรั่มนี่นะคะก็จะหยอดลงไป แล้วก็เวลาทาเนี่ย บิวก็จะทา
จะเกลี่ยขึ้นไปนะคะว่าจะไม่ทาอย่างนี้ลงมานะ ไม่งั้นหน้ามันจะแบบห้อยย้อยยานเร็วนะคะ สังเกตเวลาใครเคยไปนวดหน้าที่ร้านหรือว่าแบบ ที่ สถาบันความงามอะไรอย่างนี้ เขาก็จะแบบถูขึ้นอย่างเดียว
นี่เห็นไหมคราบแป้งคราบอะไรก็จะติดออกมานะคะ ก็จะเช็ดอยู่อย่างนี้ประมาณ 2-3 ครั้ง ให้สำลีออกมาแล้วมันกลายเป็นสีใสอะค่ะ นี่ก็คือวิธีบำรุงผิวนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดผิวหน้าก่อนอาบน้ำแล้วก็หลังอาบน้ำส่วนหลังอาบน้ำเนี่ยเดี๋ยวก็จะแนะนำเลยนะคะ แต่ว่า ขอเช็ดอันนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน รอบหนึ่งเสร็จแล้ว แผ่นที่สองรอบที่สองนะคะ ใช้อันนี้นะ แล้วก็อย่าลืมเช็ดคอด้วย เพราะคอก็เราก็ลงแป้งไว้เนาะ อ่ะเสร็จแล้วส่วนที่สามนะคะคิ้วค่ะ ค่อยๆถูนะคะ ไม่ให้ขนคิ้วมันตีกลับมาข้างหน้านะคะไม่งั้นมันจะ ก็พูดง่ายๆเลยให้คิ้วมันเรียงตรงนั้นแหละ โอเค คิ้วเสร็จปั๊บแล้วก็ตา
นะคะสำคัญมากนะคะ เราไม่สามารถใช้ cleanser ธรรมดาได้ ใช้อันนี้ก็ไม่ได้นะ จริงๆผิดวิธีนะคะ
หรือก็จะใช้ตัวนี้ค่ะสำหรับ Eye Makeup Remover โดยเฉพาะนะคะ ของ Bifesta เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ อุ้ยกลับด้าน ของ Bifesta เหมือนกัน
แต่ว่ามันจะเป็น Eye Makeup Remover นะคะ หาซื้อได้ที่ วัตสัน
ท็อปแล้วก็ที่บูธไม่มีเนาะแล้วก็ตามร้านแบบร้านขายเครื่องสำอาง EVEANDBOY ยังไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่ว่าร้านชื่อ Eye Lashes มีมันจะมีสาขาเมเจอร์โยธินกับ เดอะซีนทาวน์อินทาวน์นะคะยังไงก็ลองไปหาซื้อกันดูมาตามกันดีกว่าแล้วมันล้างออกง่ายมากนะคะยี่ห้อนี้คือ อันนี้คือเอามาแบบแนะนำให้ดูเลยนะไม่ได้ว่าแบบมารีวิวเพราะแจกนู่นแจกนี่คือจริงๆก็เลยแบบมาแนะนำนะคะ หยอดไปแล้วนะคะ แล้วก็แปะลงไปนะคะ ปิดตาค้างไว้ ประมาณ 7-10 วิค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เห็นปะค้างไว้แป๊บเดียวแล้วภาพมันก็จะออกมาเลย ขอเช็ดเพิ่มนิดนึงนะคะ เพราะว่ามัสคาร่าของเรามันส่วนใหญ่ทุกคนใช้เป็นกันอยู่แล้วเนาะช่วงนั้น ข้างนี้เสร็จปุ๊บก็เป็นการเกลี่ยสำลีนะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ ออกมาแล้วง่ายมากเลยเนาะ ไม่ต้องถูแรงด้วยนะคะ ส่วนค่ามัสคาร่าสำลีอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอเราก็ต้องใช้ cotton bud ค่ะ
Cotton bud นะคะ บอกก่อนเลยว่าเวลาใช้สำลีหรือ cotton bud เนี่ย ใช้เสร็จต้องปิดหูรูดด้วยนะ ไม่งั้นมันก็จะทำให้ผิวหน้าระคายเคืองหรือว่าเป็นสิวได้ เพราะว่า อากาศมันเข้าไปข้างในนะคะ แล้วอากาศก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปเนาะ
อ่ะสำลีนะ ก็ใช้ eye makeup remover เหมือนเดิมนะคะไม่ใช่สำลี cotton bud แล้วก็จะค่อยๆเกลี่ยนะคะ เกลี่ยเบาๆถ้าทำแรงๆขนตามันจะหลุด เห็นไหมคะ ออกหมดแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เก็บรายละเอียดให้มันสะอาดนิดนึง ตาจะได้ไม่ระคายเคืองนะคะ โอเค ขั้นตอนที่สำคัญ
นะคะก่อนที่จะไปอาบน้ำนะคะ ทุกคนก็น่าจะทราบดีว่าบิวใช้อะไรเนาะ
นี่ค่ะ แอคเน่เดิมนะคะ ก็คือมันจะเป็นยาละลายหัวสิว ซึ่งจริงๆสิวก็มีไม่เยอะ ก็คือจะเป็นแบบอาจจะอุดตันข้างในบ้างอะไรบ้างนะคะ คือทาไว้ก่อนนะคะกันสิวขึ้น ก็ทาไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ทาทิ้งไว้ค่ะ ทาบางๆนะคะ ทั่วหน้านะคะ เน้นบริเวณที่หน้าเราเป็นสิวง่ายตรงไหนก็ทาตรงนั้นเน้นไปเยอะๆ แต่ว่าต้องทาบางๆนะ ถ้าทาแบบโบกๆหน้ามันจะแห้งนะคะ แล้วก็อย่าทิ้งไว้นานเกินไปนะคะไม่ดีไม่ดี อ่ะระหว่างรออันนี้10 นาทีใช่ไหม
พอรออันนี้10นาทีเสร็จปุ๊บบิวก็จะไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยขั้นตอนการบำรุงผิวของบิวแต่ละวันก็จะ เหมือนกันอาทิตย์หนึ่งก็จะแบบแตกต่างกัน เพราะว่า วันหนึ่งมาสคืนหนึ่งมาสบ้าง คืนหนึ่ง ใช้เซรั่มอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะสลับหมุนเวียนไป เพราะว่าบิวเคยอ่านหนังสือวิธีการที่แบบเปลี่ยนการใช้ครีม บ่อยๆ เป็นประจำทุกวันเนี่ยเป็นเนื้ออื่นเป็นมูสเป็นมาสก์บ้างนะคะ มันจะเป็นการหลอกผิวตัวเองนะคะ ให้มันแบบสามารถปรับสมดุลได้นะคะ ไม่แบบ อารมณ์เหมือนกับเราใช้อันนี้เป็นประจำซ้ำซากอย่างเงี้ย ผิวมันก็จะชินแล้วว่าใช้อันนี้มันก็จะไม่เห็นผลแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าวิธีการผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันจะช่วยก็ได้นะคะ โอเค แต่ สิ่งที่บิวต้องทาทุกวันนะคะ ก็คืออันนี้ เซรั่มหน้าใสนะคะ หน้าใสก็เพราะตัวนี้แหละช่วยไว้บอกเลย บีจูสกินแคร์ Miraculous Whitening Serum นะคะ เป็นเซรั่ม
ที่สุดยอดมากๆยังไม่บีบดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องอาบน้ำก่อน
มันมีส่วนผสมนะคะ ไม่มีสเตียรอยด์ทั้งสิ้นจากธรรมชาติ 100% แล้วก็มันจะทำให้ตื่นมาเนี่ย มันจะเป็นเนื้อเซรั่มใสๆ พอทาแต้ม 5 จุดปุ๊บเนี่ย เซรั่มมันก็จะไม่เหลวเหมือนน้ำอะค่ะ ถ้าเหลวเหมือนน้ำมันก็จะแบบรู้สึกว่าแบบ
เฮ้ยทำไมมันแบบ มันเกลี่ยแล้วมันเหมือนเราฉีดน้ำแร่ธรรมดาแต่
ว่าอันนี้เนี่ยมันเข้มข้นนะคะ มันก็จะรู้สึกเหนียวนิดนึง เหนียวแบบตึงๆนะคะ ทาไปแล้วก็แบบตบตบตบเช้าขึ้นมานะคะ ทุกคนขอให้ลองนะ ต้องลองจริงๆ เพราะว่าแบบมันดีมาก ทุกคนใช้แล้วแบบ หน้ามันเด้ง หน้ามันแบบดูใสขึ้นนะคะ แล้วยิ่งใช้เป็นประจำทุกวันเนี่ย ผิวหน้าเราก็จะแบบดีขึ้น แล้วก็ เนี่ยมันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ มีคอลลาเจน มีสเต็มเซลล์อยู่ในนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญกระชับรูขุมขนนะคะ ทำให้รูขุมขนกว้างเนี่ยดูเล็กลง ซึ่ง มัน work มากๆเลย ก็คือมันเป็นครีม มันเป็นบีจูเนี่ย ก็คือเป็นครีมแบรนด์ตัวเองนะคะ ซึ่ง
บิวเป็นคน request เองแล้วก็ว่าต้องการแบบไหน เพราะว่าที่ผิวเป็นอย่างนี้บิวใช้มาใช้สูตรอะไรนะคะบิวก็เลยตัดสินใจทำมาเป็นบีจูเนาะก็มันยังมีอีก 3-4 product นะคะ วันนี้ก็มาแนะนำตัวนี้ก่อนเป็น whitening แล้วก็มันก็ช่วยให้ขาวกระจ่างใส มันไม่ได้ทำให้ขาวแบบโอ้ขาวเวอร์นะคะ คืออันนี้มันจะเป็นกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ดูเด่นมีออร่านะคะ แต่มันจะไม่ทำให้หน้าขาวแบบขาวซีดอะไรอย่างนี้ ใช่ มันก็จะลดฝ้าลดกระลดจุดด่างดำนะคะ ภายใน 7 วันก็เห็นผลดีขึ้นแล้วนะคะ ถ้าใช้ติดต่อกันก็จะฝ้าคุณแม่ดูหายไปแล้วนะคะ ส่วนตัวต่อไปเนี่ย
บิวก็จะลงตัวนี้ทับนะคะ สำหรับเวลาที่มีสิวอักเสบขึ้นหรือว่า มีผดอะไรอย่างนี้ แต่วันนี้ไม่มีโชคดีหน่อย ก็จะใช้ บีจู Bye Bye Pimples นะคะ ซึ่งเป็นตัวแม่ของ บีจูเลยด้วย เพราะว่าขายดีมาก ถูกด้วย 390 เองนะคะ จะเป็นหลอดอย่างนี้นะคะ น้ำยาก็จะเป็น ยามก็จะเป็นสีเหลืองๆเขียวๆเนาะ
จะเป็น anti blackhead ใครที่เป็นสิวเสี้ยนเนี่ยยิ่งดีทาไปนะคะแล้วมันก็จะทำให้สิวเสี้ยนหลุดออกไปหลุดออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะไม่ทำให้สิวขึ้นกลับมาใหม่เนาะก็ดีมากๆเลยก็อันนี้ก็ใช้สำหรับวันที่มีสิวถ้าวันที่ไม่มีก็ใช้อันนี้ปกตินะคะ อันนี้ก็7วันใช้สัก4วันส่วนอีก3วันก็แบบอาจจะแบบมาซ่อมอะไรบ้างนะคะก็แล้วแต่ทุกคนอยากจะทำวันนี้นะคะก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อนก็ ขอมาแชร์ประสบการณ์เรื่องราวเคล็ดไม่ลับ จะได้ความรู้เยอะหรือน้อยก็น่าจะรู้บ้างเนาะค่ะ
ก็ ขอไปอาบน้ำก่อนนะ บ๊ายบาย ล้างหน้าให้สะอาดด้วยนะจ๊ะ ก่อนอาบน้ำสิวจะได้ไม่ขึ้น บ๊ายบายค่ะ